คือสองกล่องนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้เด็กๆ บอกว่าเก็บของสำคัญนะ เพราะว่าจะได้ไม่รกบนโต๊ะหนังสือ มาดูกัน <laughs> แล้วนี่เขาก็เลยเอามาให้ดูว่า มันเนี่ยคือของสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าแม่สงสัยว่าโต๊ะยังรกอยู่เลยอะ่ะ ทำไมเก็บของสำคัญเอาไว้ตรงไหนหมด คือแบบของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย ให้เก็บหาที่เก็บให้เป็นที่ กล่องพี่บี้อันไหนเนี่ย
อันนี้ กล่องหนูอันนี้
Open us อ่ะ อยากอวดอะไร
กล่องไหนก่อนจะอยากได้ไหนก่อน
อ่ะ ของบินก็ได้
อ่า เอาหนูก่อน
เอาบินก่อนก็ได้ เพราะมันใกล้มือกว่า
ดูสาม
โบหนึ่งสอง
สองหนึ่งเปิด
โธ่ กล่องตั้งใหญ่ เก็บแค่เนี้ย แล้วอย่างงี้ของก็ไปลบบนโต๊ะสิอะไรเนี่ย
ว่าตุ๊กตา
บ้านตุ๊กตา อือหือ
แล้วคนนี้ก็นอนอยู่ด้วย หนูไม่ให้นอน
อืม โห มีแมวมือพร้อม อ่ะ ของเรนโบว์อะไรบ้าง
โอเค
สามสองหนึ่ง
แต่ละคน ของสำคัญเหรอเนี่ย แล้วของพวกแบบ เออ
นี่ก็ของสำคัญแล้วอ่ะ
ใช่สำคัญมากเลย
เนี่ยแล้วอันนี้คือของเล่นนะ บางทีมาก็มาพอของเล่นมาอยู่กับที่มาก็ดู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 
มันก็เหมือนของเล่นที่เก็บไว้ในนี้แต่จัดไว้อย่างดีอะ
จ้ะ โอเค